เอางี้ถ้าอีแนนมันอยากไปก็ไปกันหมดนี่แหละ แล้วถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แสดงว่าผีเผลอแม่งมันไม่มีอยู่จริง
ว่า
เฮ้ยสู สู สูว่ามื้อนี้มันหนาวแปลกๆบ่วะ
สัตว์เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนแทนอาจารย์กฤษณานะคะ เออพอดีว่าอาจารย์เขาติดราชการไปปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ท่านอื่นด้วย พอดีว่าวันนี้อาจารย์เบียร์ตื่นทำมาส่วนอาจารย์ตื่นสายค่ะ วันนี้ก็วันนี้อาจารย์นะคะก็จะปล่อยไวนิดนึงนะคะ ดีไหม
ดีค่ะ
จะได้ไม่กินข้าวเลยไว
ดีค่ะ
คราวนี้นะคะ วันนี้ก็จะเช็คชื่อแล้วก็ปล่อยกลับบ้านเลย แต่ว่าวันนี้อาจารย์จะให้เช็คชื่อ ให้ทุกคนพูดตัวละครในวรรณคดีที่นักศึกษาชอบหรืออะไรก็ได้ มาคนละหนึ่ง อืม คน คนแรกนะคะ สุพิชยา
ค่ะพระรอค่ะ
คนที่สองทิวาวัน
วันทองค่ะ
วันทอง ไม่สองใจ
ใจเดียวค่ะ
ใจเดียว สี่ห้องหัวใจมีเธอคนเดียว อลิสา
นางวัฒนาค่ะ
น้องดอกกุหลาบสีแดง วรัญญา
ขุนช้างค่ะ
สศิวิมล
บุษบาค่ะ
บุษบาห้องนี้ก็จะ alert alert หน่อยนะคะทั้งนักเรียนทั้งอาจารย์สศิวิมลแล้วเนาะนุจริน
พิกุลทองค่ะ
พิกุลทอง เกษราพร
นางสีดาค่ะ
นางสีดาสรัญญา
แก้วแม่
คนนี้คือแบบ อาจารย์ถามเลยว่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่เลือกตัวละครนี้คะ
อ๋อแบบสวยค่ะ สวยแบบภายใน
นางอะไรนะ
แก้วหน้าม้า
แก้วหน้าม้าโอเค คนเราก็ต้องทั้งภายนอกและภายในเนาะ มนัสนัน
พระเวสสันดรค่ะ
อันนี้คือผู้ให้ชีวิตจริงก็ผู้ให้
ขอ
ให้ผู้ชาย
มาก อาจารย์
เออทิติรัตน์
ทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์ สิตานัน
ไกรทองค่ะ
ไกรทอง เหลือใครอ่ะกลุ่มตัวแม่ตัวมัมไปไหนอ่ะ
เพื่อนไม่ค่อยสบาย
เพื่อนไม่ค่อยสบาย ก็เอาไปลาส่งย้อนหลังอาจารย์ด้วยนะคะค่ะส่วนวันนี้ก็ ไปเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมึงมึงว่าเราต้องไปขอเขามาเขาปะวะ
กูว่าบ่หรอกเขาบ่ได้ไปท้าทายเขาอย่างเด้
เขามาปรากฏตัวให้เห็นอย่างเงี้ยกูมีความเชื่อนะเว้ยว่าถ้าเขามาเขามาขอส่วนบุญเราหรือเปล่า
มันมีบุญให้มันขอด้วยเหรอวะ
โอ้ยจอยมึงจะช็อต feel คนอื่นตลอดเลยมึงซ้อมวิ่งการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยปะเนี่ย
กูจริงจังนะเว้ยแล้วเราจะทำยังไงกันต่อดี
เออแต่ยังไงก็นะพวกเราก็ยังไม่มีผีมาตามด้วย
ไม่ต้องให้ผีมาตามหรอกแค่นี้สภาพพวกมึงก็ไม่ต่างอะไรจากผีเลย อีจอยแม่งบูลลี่ แล้วเออแล้ววันนี้อีแปมมันไปเรียนคนเดียวด้วยนะน่าจะเหงาแย่อะ
เฮ้ยเด็กเรียนเวอร์ เอี่ยวเอทุกตัวเลยมั้งเรียนคณะนี้เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูถามอีแปมเองเพราะว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น กูทักไปในกลุ่มแล้วมันไม่ตอบมันปัดหนีกู
อ้าวไอ้แบมแล้วนี่เพื่อนเธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกก็แค่ไม่สบายนิดหน่อย
เดี๋ยวก็หายนะเดี๋ยวก็มาเรียนได้
เออจริงไม่มากันหมดเลย
เฮ้ยมึงมึงว่าพวกกลุ่มไอ้แปมไปเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนมาหรือเปล่า
เอออาจจะจริงนะเว้ยมันไม่มากันยกแก๊งเลยยกเว้นแต่ไอ้แปม
ก็วันนั้นน่ะไอ้ก้อยมันมาถามกูเรื่องตำนานห้องศูนย์หกสามไม่ใช่ว่าพวกมันไปเจอดีอะไรมานะ
แต่กูเคยเห็นว่ามันเคยเล่าว่าเคยไปพิสูจน์มาแล้วนะแต่มันก็ไม่เจออะไรนะ
ถ้ามึงไม่คิดว่าพวกมันจะไปอีกรอบหรอคนอย่างพวกมัน
เออจริงเลยใช่น่าคิดน่าคิด
แปมคืนนั้นมึงเจออะไรมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ
เออคือ
โอ้ยคืออย่างก็บอกมาตี
แมนเมามาลด
คือแบบว่า
โอ้ยมันจะคืออะไรกันนะกันหนา มีอะไรก็พูดมาเร็วๆสิ
โอ้ยพวกมึงเลิกคาดคันมันได้แล้วเดี๋ยวมันก็บอกเองแหละ
เนาะ
อาจารย์มาแล้ว
เออไอ้แจมเลิกเรียนนะมากับกูหน่อยนะ
อะไรของมึงอีกเนี่ย เออเออถ้าเลิกเรียนมึงก็บอกกูอีกทีแล้วกันนะ
เออโอเค
วันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรหรือเปล่า
เออมึงกูอะสงสัยว่าวันนั้นอะที่มึงอะพากูไปเข้าห้องน้ำใช่ปะแล้วไอ้แนนกับไอ้นาวมันหายไปไหนวะแล้วมันก็บอกว่ามันเจอแม่บ้านอะแล้วแม่บ้านอะเป็นผีเปล่าวะ
กูว่านะวันนั้นอ่ะที่เราเห็นป้าแม่บ้านอ่ะเขาไม่ใช่ผีหรอก เพราะว่าตอนที่กูเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมกูเห็นเหมือนป้าแม่บ้านอ่ะเขาเดินมาแล้วได้ยินเขาคุยโทรศัพท์หรือคุยอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนว่าลืมของอ่ะน่าจะลืมของแหละ
โอ้ตายแล้วของอยู่ไหนเนี่ยไม่มีก็ว่าอยู่ทำความสะอาดแถวนี้เนี่ยมันจะมีไหมเนี่ย โอ้ไม่เห็นมีเลยตาย ถ้าคนนี้นะหาไม่เจอสงสัยจะตายแน่เลยเนี่ยโดนไล่ออก เอ๊ะใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่ดีกว่ารอดตายแล้วเอ๊ะ เมื่อกี้เจอเด็กอยู่นี่หว่ามันเดินผ่านดึกๆดื่นๆแล้วมันมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน หนู หนูไอ้หนูพวกเองมาทำอะไรกันเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นๆไม่รู้จะกลับบ้านกลับหอกันหรือ ไปไปกลับบ้านกลับหอกันได้แล้วไปไป
เชี่ยก็คิดว่าผีมาหาของถูกเวลาจริงๆเลย ไอ้ที่นาวกับแนนเจออะก็คือ
ก็คนนะดิ พวกมันก็ขี้ตกใจกันซะด้วยคิดกันไปเองทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าไม่ค่อยเห็นป้า ตอนกลางวันเลยนะ
ก็พวกมึงอะติดตลกกันไปวันๆเขาไม่ได้สนใจอะไรมันจะเห็นป้าได้ไงล่ะ
เออ ถ้ากูไม่ลากมึงมาเนี่ยมึงจะมาบอกกูปะเนี่ย
เออ กูก็จะบอกอยู่ กูก็หาจังหวะบอกพวกมึงอยู่แหละ
แต่ว่ากูอะจะมีอะไรมาบอกมึง
ว่า
ก็คือวันนั้นน่ะที่กูไปเห็นน่ะคือ
คือ
โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์